สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แป้งมาทำอะไรนะคะ ก็แป้งจะมา บอกว่าคือช่วงเนี้ยมีเพื่อนๆทักนะคะ ว่าผอมลงไปทำอะไรมานะ สังเกตอยู่จากกางเกง อันนี้คือเป็นกางเกงเมื่อตอนแบบว่าที่อวบมากๆ คือเป็นคนอวบแล้วปัญหาที่มันมีก็คือ หน้าท้องนะคะ หน้าท้องแล้วก็ต้นขาต้นแขนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนแก้มนี่อยากให้มีเยอะๆนะคะ <laughs> ก็ตัวนี้เลยนะคะ The Secret Plus นะคะ ตัวนี้คุณวุ้นเส้นเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะคะ แค่พรีเซนเตอร์ก็น่าเชื่อถือแล้วนะคะ ก็จะมาบอกว่ามันดียังไงนะคะ ตัวนี้ว่าเป็นเฉพาะของที่ The Secret Plus ได้ลิขสิทธิ์มานะคะ นั่นก็คือมี Hydrolyzed Fish Collagen นะคะ มี fructooligosaccharide Psyllium Seed Husk นะคะ ก็อันแรกเลยก็คือคอลลาเจนนะคะ Hydrolyzed Fish Collagen อันเนี้ยชื่อมันแบบว่าคุ้นหูกันอยู่แล้ว เรารู้กันอยู่แล้วว่าคอลลาเจนนะคะ ช่วยให้แบบ คือตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะทำให้แบบว่าหุ่นเรากระชับขึ้นนะคะ เรื่องน้ำหนักมันอาจจะแบบไม่ได้ลดลงเยอะแต่สังเกตว่าหุ่นกระชับขึ้น อย่างมันมีคอลลาเจนนะคะ ก็เพื่อแบบว่าพอน้ำหนักเราลงนะคะ มันก็จะแบบไม่หย่อนไม่คล้อยแบบว่า คือไม่เป็นหย่อนหย่อนเหมือนคนที่น้ำหนักแบบเยอะๆแล้วมาลดน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่หย่อนไม่คล้อยขนาดนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ fructooligosaccharide ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าชื่อมันเป็นทางการมากนะคะ ก็จะมาบอกสรรพคุณว่ามันตัวเนี้ยช่วยแบบว่าช่วยลดการดูดซึมนะคะของคอเลสเตอรอลในลำไส้เจ๋งเวลา พูดดูมีหลักการมากนะคะ ก็ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลในลำไส้นะคะ คอเลสเตอรอลก็คือพวกไขมันอะไรเงี้ย พอเราทานอาหารที่มีไขมันเข้าไปใช่ไหม ตัวเนี้ยทานก่อนอาหารเพื่ออะไร เพื่อแบบว่าลดการดูดซึมไขมันนะ เพราะว่ามันมีfructooligosaccharide นะ ลดการดูดซึมไขมัน ก็ทำให้แบบว่าช่วยบล็อกไม่ให้ไขมันแบบเกิดขึ้นใหม่ไปสะสมในจุดต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมี Psyllium Seed Husk นะ ตัวเนี้ยมันจะให้กินก่อนอาหารเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันมี Psyllium Seed Husk ตัวเนี้ยทานไปเสร็จแล้วมันจะช่วยดูดซับน้ำพองตัว พอพองตัวเสร็จแล้วเราจะอิ่มเร็วนะคะ คือมันจะทำให้เราทานอาหารได้น้อยลง ไม่ใช่ว่ามันไปกดกับประสาทหรือว่าอะไรนะคะ มันมี psyllium seed husk ตัวเนี้ยทำให้แบบว่ามันไปพองในกระเพาะอาหาร มันดูดซับน้ำแล้วก็พองทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ไม่มีอันตรายไม่กดประสาทนะคะ ตัวนี้ ก็ทั้ง 3 ส่วนผสมหลักเนี่ย มันเป็นแบบเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมเราทานแบบ The Secret Plus เราถึงได้ผลนะคะ คือไม่เคยออกมาพูดอะไรที่มันเป็นทางการขนาดนี้เลยนะคะ ก็ทานตัวเนี้ยแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะสำหรับ The Secret Plus นะคะ